สวัสดีครับเพื่อนชาว siamtab กลับมาพบกับผมนัทโยนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะมา review แกะกล่องสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง Lenovo นะครับ กับเจ้า Lenovo Vibe Z นะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามกันมาครับ จะรู้เลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่มีสเปคระดับเรือธง แต่ว่าราคาคุ้มค่าสุดๆนะครับ เพราะถ้าเอาจริงๆ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่ใช้สเปคระดับนี้นะครับ ก็ราคาก็มี 20,000 up อ่ะอย่างดีก็หมื่นปลายๆคืออย่างถูกสุด แต่เจ้า Vibe Z ตัวนี้นะครับ ทำราคามาแค่หมื่นกลางๆ หรือ 15,000ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว นะครับโอเคก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากตัวกล่องแพ็กเกจ จริงๆ Lenovo เขาก็ทำกล่องแพ็กเกจออกมาได้สวยตั้งแต่ตัว K900 นะครับรุ่นก่อน นะครับโดยตัวนี้ก็มาแบบดูๆเป็นสีดำด้านเลยกล่องมันขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ น่าจะพอดีกับตัวสมาร์ทโฟนเลย โดยด้านข้างนะครับก็จะ บอกถึงจุดเด่น 3 อย่างของเจ้า Vibe Z ตัวนี้นะครับ เริ่มจากอย่างแรกคือ Ultra Thin and Light ก็คือตัวเครื่องจะบางและเบามากๆนะครับ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ความละเอียด Full HD นะครับโดยตัวนี้มาพร้อม จอขนาด 5.5 นิ้ว ครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องกล้อง กล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังดีหมดเลย โดยกล้องหลังมาพร้อมความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงกว้างถึง 1.8 ครับ ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล เป็นแบบเลนส์ wide angle ด้วย ก็คือถ่ายภาพได้กว้างนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มแกะดู ของด้านในกันเลยนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ในชั้นด้านนี้ก็จะมีบอกว่าเจ้า Vibe Z ตัวเนี้ยมีรหัสโค้ดของมันว่า K910L ครับผม โอเคครับ เมื่อเปิดกล่องมาก็จะเจอเครื่องเลย จริงๆแล้วก็จะมีซีลห่อมาเป็นอย่างดีนะครับ แต่นี้เราแกะไปแล้วล่ะ ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ ขนาดก็ประมาณ นี้ครับ เมื่ออยู่บนฝ่ามือก็ถือว่าใหญ่นะครับ เพราะจริงๆจอมันก็ 5.5 นิ้ว น่าจะเป็นแท็บเล็ตได้แล้วล่ะ โอเคครับ ดูของในกล่องก่อนนะฮะ เริ่มจากอันนี้ก็จะเป็นกล่องคู่มือนะครับ มีทั้งคู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตรงนี้ก็จะมีเหล็กดันถาดซิมนะครับ ก็ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น กล่องที่ใส่ สาย micro USB แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะแบ่งชัดเจนเลย มีบอก อะแดปเตอร์ ก็สาย micro USB สีขาว ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่หูฟัง นะครับ โดยหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นแบบ in ear นะครับ เป็น small talk ในตัวด้วย นี่ครับหน้าตา ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาต เก็บกล่องนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็มาดูที่สเปคของเจ้า Lenovo Vibe Z ตัวนี้กันก่อนครับ เริ่มจากหน้าจอตรงนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ IPS แล้วก็มีความละเอียดระดับ Full HD นะครับ 1920x1080 ส่วนชิปประมวลผลก็จะใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 800 นะครับ ที่มี GPU แบบ Quad Core ความเร็ว 2.2 GHz นะครับ ตัวประมวลผลกราฟิกนะครับ หรือ GPU ก็จะเป็น Adreno 330 ตัวนี้ก็จะให้แรมมา2 GB นะครับ โดยความจุตัวเครื่องจะอยู่ที่ 16 GB ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ ถือว่าใหญ่ พอกับขนาดตัวเครื่องเลย ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความบาง แล้วก็น้ำหนักครับ ที่บอกว่ามัน ultra thin นะครับ ตัวนี้บางอยู่ที่ 7.9 มม. นะครับ แล้วก็หนัก 145 กรัม โอเค ก็มาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันเลยฮะ อย่างแรกนะครับ วัสดุของเจ้า Vibe Z ตัวเนี้ย เริ่มจากด้านหน้าจอเนี่ยจะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 3 เลยนะครับ ก็กันรอยขีดข่วนแล้วก็แข็งแรง ส่วน ด้านข้างพวกด้านหลังฝาหลังนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วที่มันดูเหมือนเป็นอลูมิเนียมจริงๆก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนทำสีให้มันเป็นอลูมิเนียมนั่นเอง โอเคครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านี่ก่อนเลยครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ อยู่ใต้ลำโพงสนทนานะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ที่มีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล เป็นแบบเลนส์ wide angle ด้วย เดี๋ยวค่อยทดสอบกันอีกทีนึง ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มไฟแบบ capacitive ก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม home แล้วก็ปุ่ม back นะครับ ถัดมาข้างฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม volume rocker นะครับ หรือปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นเอง ด้านล่างเนี่ยครับ ก็จะเป็น ช่องเสียบสาย micro USB นะครับ ไว้สำหรับถ่ายโอน Data หรือชาร์จไฟนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องใส่ micro SIM นะครับ โดยเจ้าตัวนี้รองรับ 4G ได้ด้วยนะครับ ต้องใช้เหล็กดันฐานซิมออกมานะ ส่วนด้านบนก็จะมีปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องแล้วก็เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร ฝาหลังนะครับ อย่างที่บอกคือเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็น texture ทำให้มันจับทำมันไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย แต่ว่าเป็นรอยง่ายอยู่เหมือนกัน มาดูที่กล้องหลังนะครับ ตรงนี้ให้กล้องมาที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลอย่างที่บอกไว้นะครับ มาพร้อมกับ Dual LED Flash ก็รูรับแสงกว้างถึง 1.8 ด้วย ลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นรูๆเล็กๆ ด้านล่างอาจจะมองไม่ค่อยเห็น โอเค สำหรับตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองมาดูด้านในกันบ้างนะครับ โดยเจ้า Lenovo Vibe Z ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.3 Jelly Bean นะครับ ยังไม่ใช่ KitKat แล้วก็มาพร้อมกับ UI ของทาง Lenovo เอง นั่นก็คือ Lenovo Smart UI นะครับ ก็จะแตกต่างจาก Android ทั่วๆไปนะครับ ตรงที่มันจะไม่มีหน้า App Drawer นะครับ พอเปิดเครื่องมาก็จะเป็นหน้า Home ซึ่งมีแอปอะไรอยู่เต็มไปหมด ก็คือจะรวม widget กันในนี้รวมกันไปเลยนะครับ สามารถจัดการหน้าจอ widget การหน้าจอแอปได้นะครับโดยการรวบนิ้วเข้ามาเพื่อเพิ่มหน้าจอเข้าไป นะครับ นี่ก็เลื่อนลงมาก็เป็น notification มีปุ่มเมนูขึ้นมานะครับ มีธีม มี wallpaper ให้เลือกเยอะแยะเลย นะครับ ตรงนี้ธีมก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นตรง lock screen หรือ System UI หรือพวกฟอนต์อะไรพวกนี้ Animation อะไรก็มีให้เลือกหมด อันนี้ก็ไปลองกันดูนะ ถ้าเกิดมีโอกาส โอเคครับ เรื่องความเร็วความไหลลื่นนะครับ เท่าที่ลองมานี่ทำได้สุดยอดมากๆ ลื่นมากแล้วก็เนียนมากด้วยครับ แล้วเท่าที่ใช้มาก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลย นะครับสำหรับแอป ที่มีติดมาให้กับตัวเครื่องนะครับ เอาที่เด่นๆที่ไม่มีในของรุ่นอื่นนะครับ ก็จะมี Secure It นะครับ ก็เป็นพวก แอปป้องกันอะไรต่างๆ ป้องกันการขโมย ป้องกันข้อมูล มีแอนตี้ไวรัสนะครับ แล้วเหมือนจะมี เร่ง speed เหมือนทำให้เครื่องมันเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจหลักการทำงาน น่าจะเป็นการปิดแอปที่แบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้เหลือแรมเยอะอะไรประมาณนั้น แล้วก็ยังมีเป็น Kid Mode อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ป้องกันเวลาเด็กเอาไปเล่นอะไรเงี้ยให้ใส่รหัสก่อน ต่อมานะครับ Sync It Sync It ตรงนี้ก็เป็นเหมือนการ backup ข้อมูลต่างๆ รายชื่อ Contact ข้อความ Message อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิด reset ปุ๊บก็ สามารถนี่ restore ขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยการ backup ครั้งนี้ก็จะ backup ไว้ใน cloud นั่นเอง ก็ Share It นะครับ ก็จะเป็นเหมือนการส่งไฟล์ไปยังเครื่องอื่นนะครับทำได้ทั้งโดยการผ่านบลูทูธอะไรอย่างนี้ ครับสามารถเป็น group share ก็ได้นะครับ หรือแชร์แบบตัวต่อตัว อันนี้ไม่มีเครื่องอื่นให้ลอง ก็เลยไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเขานะครับ จะอยู่ใน Setting ซึ่งจะมีฟีเจอร์ให้ลองเล่นมากมายเลย แต่นี้ดูหน้า Setting ก่อนนะครับ หน้า Setting จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วน Common Feature แล้วก็ System Common ก็จะเป็นพวกการเปิดปิดการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ เปิดปิด Wi-Fi ปรับแสงสว่างหน้าจออะไรพวกนี้ครับ ส่วนฟีเจอร์ตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย จะเอาอันที่เด่นๆขึ้นมาให้ดูนะครับ Pocket Mode ก็คือเวลาถ้าเราเอาโทรศัพท์เราใส่ไว้ในกระเป๋า เวลามีสายเข้าเสียงริงโทนก็จะดังมากขึ้น ดังกว่าปกตินะครับ หรือว่า decrease tone volume เวลาที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเสียงมันก็จะเบาลง นะครับ ก็มีพวก Smart Answer ก็คือเวลามีสายเข้าเราก็ยกเครื่องขึ้นมาแนบหูได้เลย มันก็จะเป็นการรับสายทันทีไม่ต้องไปกดรับนะครับ แล้วก็ตรงฟีเจอร์ด้านหน้าจอนะครับ ก็จะมี Shake to Lock นะครับ ก็คือแค่เราเขย่าหน้าจอ นี้มันก็จะเป็นการล็อกหน้าจอให้เลย นะครับ ก็จะมี Smart Standby อันนี้เวลาถ้า ตาเราจ้องที่หน้าจออยู่มันก็จะไม่ดับนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่าไว้ แล้วก็ Shortcut Feature นะครับ อันนี้ 3 อย่างนี้น่าสนใจ มันจะมี Wide Touch นะครับ Wide Touch ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับ เมื่อเราเปิด มันจะมี เป็นอย่างนี้ครับ เหมือนของ Assistive ของ iPhone นะครับ เป็นทางลัดขึ้นมา โดยไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรพวกนี้ ก็จะมีให้ back ให้สร้าง shortcut shortcut นี่ก็คือเป็นเปิดปิด Wi-Fi อะไรพวกนี้ครับ กลับมาก็มี Favorite มี Add เพิ่มเข้าไป เลือกแอปที่เราใช้บ่อยนั่นเอง โอเค Volume Key Feature นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะเนื่องจากการวางตำแหน่งของปุ่ม power ของเจ้า Vibe Z ตัวนี้ไปอยู่ด้านบน คนที่มือเล็กๆ แบบว่าใช้งานอย่างนี้อาจจะแบบเอื้อมไปกดลำบาก เครื่องอาจจะหล่นนะครับ เขาก็เลยตั้งให้ปุ่ม volume สามารถเป็นปุ่มเรียกเปิดเครื่องได้ เนี่ยครับ เวลาถ้าเกิดอยู่ในหน้า เนี่ยครับ กด volume มันก็จะขึ้นมาเลย แล้วก็อันสุดท้าย Multi Window ตรงนี้นะครับก็จะ เมื่อเรากดใช้ก็จะมีข้างๆนี้ขึ้นมา ครับ เป็นสามารถ ก็เหมือนพวก Multi Window Q Slide ของ LG Multi Window ของ Samsung นั่นเองครับ จะเป็นหน้าจอเล็กๆขึ้นมาหน้าต่าง อาจจะใช้ลำบากหน่อย นะครับ สำหรับแอปที่เหลือก็จะเป็นแอปที่มีติดเครื่องมาให้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองทดสอบ การเปิดการเล่นวิดีโอใน Lenovo Vibe Z กันเลยดีกว่าครับ อันนี้ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตา Player Media Player นะครับ ของ Lenovo เขา ก็สามารถเปลี่ยนเพลงได้จากหน้านี้เลย ไม่ต้องกดออกไปก่อน ก็มาลองดูภาพและเสียงนะครับ ลอง Syncing Track ดูนะครับ สามารถย่อหน้าต่างออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ หน้าจอก็คมชัดดี มี multi-window มาให้ด้วยไว้ย่อหน้าจอลง โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นเกมดูบ้างนะครับ สเปคระดับนี้ก็ต้องลองกับเกมที่กราฟิกหนักๆอย่าง Asphalt 8 เนี่ยนะครับ ครับการโหลดเข้าเกมก็ถือว่าทำได้ รวดเร็วดี มาแล้วครับ เนี่ยครับ เท่าที่ลองดูก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เล่นได้ไหลลื่นไม่มีกระตุกเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เท่าที่ลองเล่นดูก็ ไม่มีกระตุกเหมือนกัน ไม่มีปัญหา ไม่มีแอปเด้งอะไรทั้งนั้นครับ นะครับ ก็มาดูที่เรื่องกล้องกันบ้างนะครับ โดยเจ้าตัวนี้มาพร้อมกล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซลอย่างที่บอกไว้นะครับ พร้อมค่ารูรับแสงกว้างถึง 1.8 ก็ถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้ดี นะครับ ความเร็วชัตเตอร์ นี่ครับ ก็เร็วดีเหมือนกัน อาจจะไม่ถึงขั้น zero lag นะครับ มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ มีพาโนรามา มี HDR ก็มีโหมดให้เลือก เยอะใช้ได้เลย นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับพร้อมความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ wide angle นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราถ่ายกับเพื่อนหลายๆคนเนี้ยก็สามารถเก็บได้ครบทุกคน นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูภาพถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังที่ผมถ่ายมาให้ชมกันครับ นะครับก็มาสรุปกันเลยดีกว่าครับ เท่าที่ผมได้ลองเล่นเจ้า Vibe Z ตัวนี้นะครับ มาประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ถือว่ามันโอเคเลยทำได้ดีมากๆนะครับ ในด้านการใช้งานทั่วไป ความเร็วความไหลลื่นนี่ดีมากๆ พอๆกับพวกเรือธงตัวอื่นเลย ด้านการใช้งานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเข้าเว็บเบราว์เซอร์ก็ไม่มีปัญหานะครับ จอใหญ่เต็มตาแถมลื่นด้วย แบตเตอรี่ที่ให้มา 3,000 มิลลิแอมป์ก็กำลังดีกับขนาดหน้าจอแล้วก็ขนาด CPU นะครับ สามารถใช้งานผ่านพ้น 1 วันได้สบายๆนะครับ ถ้าเราไม่เล่นเกมหนักเกินไป นะครับ ส่วนขนาดตัวเครื่อง ก็ถือว่าเบาและบางมากๆ แต่ว่ายังอาจจะแบบถือจับลำบากหน่อยนะครับ ยิ่งไปปุ่ม power ไปอยู่ด้านบนตรงนี้ทำให้กดลำบากนะครับ เพราะปกติพวกจอเกิน 5.5 นิ้วเขาจะไว้ข้างๆกัน แต่ก็ยังดีนะครับที่เขามีฟีเจอร์ให้ใช้ปุ่ม volume เพื่อเรียกหน้าจอขึ้นมาได้ อันนี้ก็เลยไม่นี่มากเท่าไหร่ ที่ขัดใจนะครับคือสเปคแรงขนาดนี้แต่ว่า ให้ความจุตัวเครื่องมาที่ 16 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม micro SD card ไม่ได้ด้วย อันนี้ก็อาจจะทำให้ เซ็งๆไปนิดนึง ที่เหลือโดยรวมอย่างที่บอกครับว่าโอเคครับ แล้วก็เจ้า Lenovo Vibe Z ตัวนี้ครับ ที่บอกไว้ว่าราคาระดับหมื่นกลางๆ ตัวนี้ ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะครับ ตามช็อป Lenovo แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Lenovo ประเทศไทยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการ review ทำการทดสอบในครั้งนี้ สำหรับคราวหน้าจะมีตัวอะไรมา review ให้ชมกันก็ติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ siamtab.com นะครับสำหรับนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ